เมื่อโลกไร้แสง แห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรม มักลำเค็ญ เพราะไม่เห็น ดีชั่ว ที่ตัวธรรม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมทุกๆวันนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่อง เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องขออาราธนาบารมีหลวงพ่อนะครับ มาปกปักรักษาพี่น้อง ที่เจอกับอุทกภัย นะครับ ก็เรียกว่าภัยธรรมชาติเนาะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับ ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อจง คุ้มครองให้พี่น้องทุกท่าน จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็จึงได้นำ มีด ด้ามงาฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสกับบารมีของท่านนะครับ เป็นมีดที่มีความยาวประมาณ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้วโดยประมาณเลยเป็นไซส์ที่น่าพกมากๆเลย นะครับ แล้วก็เป็น ด้ามงาฝักไม้ที่คลาสสิกนะครับ สวยงาม นะครับ เมื่อ ผมได้มาก็ จะนำมาให้พี่น้องได้ชม ได้สัมผัสได้เห็นกันทันทีนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็เข้ามาชมกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ ผมก็จะเน้นซูมให้ทุกท่านได้เห็นกันชัดๆนะครับ นะครับ ฝักไม้ ลายนี้นะครับ สีของไม้ก็ น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ นักสะสมวัตถุมงคลก็นิยม นำมาประกอบการทำฝักมีดนะครับ นะครับ แม้ก็ เงินนะครับที่มีความสวยงาม ชัดเจนมากนะครับเนี่ย นะครับ แม้แต่ละเส้นปราณีตคลาสสิกนะครับ การเชื่อมจะอยู่ด้านเดียวกันหมดเลยนะครับ ใต้ท้องมีด ชัดเจนนะครับ เนี่ย นะครับ งาก็มีการ แตกลายงาที่มีความสวยงามมากๆนะครับเล่มนี้จะแตกลายงาไม่เหมือน เล่มอื่นนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้เห็นกัน นะครับ ถือว่าแตกลายงาที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็อีกด้านก็ชำเป็นลำเทียน นะครับ ถือว่าโบราณมากๆนะครับ เน้นซูมให้ทุกท่านได้เห็นกันชัดๆนะครับในวันนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับนะครับที่ เข้ามาชมและก็กด ไลค์กดแชร์นะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอด ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับก็ จะขอเป็นสื่อกลางในการ เผยแพร่นะครับและก็นำสิ่งดีๆโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นได้ สัมผัสกันนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นะครับถือว่ามีความคลาสสิกมากๆพี่น้องท่านใดเห็นนะครับ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่านานๆทีที่ ผมจะได้มีโอกาส นำเล่มที่มีความสมบูรณ์ ประวัติความเป็นมาก็ดีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับผมก็ได้มาจากคนพื้นที่นะครับ ได้มาจาก สมัยโบราณก็เรียกข้าบดีนะครับก็ผู้ดีมีเงินนะครับต้องคุยอย่างเงี้ยสมัยปัจจุบันเขาก็เรียกว่าเศรษฐีนะครับ เนี่ย นะครับสภาพการเก็บมีดนี่ถือว่ามีความสมบูรณ์มากๆเลย นะครับ นี่ นะครับนี่ก็เน้นให้ทุกท่านได้ ชมภายนอกของมีดก่อนนะครับ นาคและเงิน นะครับชัดเจนการเข้ามีด แน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับการ เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคล โดยเฉพาะมีดนะครับเราก็ต้องใช้ สติ ปัญญาในการพิจารณานะครับ เก่าธรรมชาติอย่างไรต้องดูให้ออกนะครับ เพราะนั้น เราจะไปเชื่ออย่าไปฟังจากคนอื่นว่าแท้อย่างนี้ ไม่จริงไม่แท้อะไรยังไงนะครับอยากให้พี่น้องเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า นะครับ เพราะว่าบารมีของหลวงพ่อนะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้อง ว่า คนเราไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้นะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างเรามีเงิน ถามว่ามีเงินดีไหมครับดีแต่ถ้าเรามีเงินไม่มีความศรัทธา อันนี้ก็ ไปยากนะครับแต่ถ้าเรามีเงินแล้วก็มีความศรัทธา นะครับอันนี้จะแน่นอนเลย นะครับ เนี่ย นะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับมันเป็นวัตถุมงคลที่เรา มันเป็น มูลค่าทางจิตใจนะครับไม่สามารถที่จะ ประเมินราคาได้นะครับ มันอยู่ที่ความพอใจ นะครับใครที่เห็นคุณค่าราคามันก็จะแพง นะครับนี่แหละ เนี่ย นะครับเล่มนี้ก็ ศิลปะช่างฉิมนะครับ เป็นน่องสิงที่มีความสวยงามคลาสสิกมากๆนะครับเนี่ย คาบไข่ความเป็นธรรมชาตินะครับเหล็ก ถือว่าเป็นเหล็กโบราณที่มีความแห้งมากๆเลยนะครับ เนี่ยชัดเจน กนกดอกไม้ปลายมีดนะครับ กระดูกงูล่องเลือด นะครับนี่แกเขาเรียกว่าตามฉบับ ช่าง ที่มีความ ปราณีตในการตีมีดนะครับสวยงาม เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ช่างฉิมนะครับฟรีกมากๆเลย คิดยังไงตีได้อย่างนั้นนะครับ เนี่ย พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ความหนาของใบมีดนะครับ นี่เสน่ห์ของช่างฉิมนะครับเรามาสัมผัสก็จะเห็นเลยนะครับน่องสิง สวยงามโบราณนะครับ โลหะเหล็ก ต้องผ่านการเวลามาร่วม100 ปีนะครับ การเข้ามีดนะครับ แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน เดิมๆนะครับ ก็ถือว่า เจ้าของเดิมนะครับเก็บรักษาไว้ดีมากๆเลย นะครับท่านใดที่ หลงไหลนะครับที่ต้องการ เป็นเจ้าของ ที่จะนำ บารมีของหลวงพ่อไปบูชาต่อไปก็ถือว่าไม่ควรพลาดนะครับ คลิปมากนะครับ นะครับผมก็จะเน้นนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันได้สัมผัสกัน ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยพิจารณานะครับ บางทีการเช่าบูชามีดเราอย่าไปเช่า โดยได้คำตอบจากคนอื่นว่าแท้หรือไรยังไงนะครับเราต้องพิจารณา ด้วยตนเองนะครับ ความสวยงามความคลาสสิกการพิจารณาต่างๆนะครับความเก่าของโลหะ นะครับ เนี่ยเพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพียง ได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้ว เพราะว่าหลวงพ่อเดิมนี้ ท่านไม่เหมือน พระเกจิท่านอื่นนะครับเพราะว่าพลังจิตของท่านนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แค่ ท่านบริกรรมสัมผัส จิตของท่านบังคับนิดเดียวก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วนะครับ เนี่ย ก็คงไม่แปลกนะครับที่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ก็ ให้ขนานนามกับท่านว่า เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะครับเป็นที่ยอมรับของลูกศิษย์ลูกหา ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ย ถือว่าเป็น เจ้าของตำรับมีดเทพสตราเบอร์หนึ่งเมืองไทย นะครับเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดโอกาสนะครับพี่น้อง นะครับการศึกษาสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะนั้น เราต้อง เช่าบูชาด้วยการมีสติ นะครับพิจารณา ดูนะครับว่าใช่หรือไม่อันนี้ต้องอยู่กับตัวท่านนะครับ ต้องพึ่งพาตัวเองเหมือนพุทธภาษิตที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะครับ ถ้าเราตราบใดที่เรายัง อาศัย ลมหายใจคนอื่น ปากคนอื่นเพื่อมาตอบคำถามกับเราอย่างนี้มันก็ยากนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราพึ่งพาตัวเองแล้วจะแน่นอนที่สุด นะครับเพราะนั้นถ้าเรามีความรักความศรัทธาแล้วค่อยๆพิจารณาค่อยศึกษาไปนะครับ เราอย่าเอาความโลภนำหน้านะครับมันจะเกิดความเสียหาย เพราะนั้นความรู้จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ พี่น้องที่ ชอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ นี่แหละผมก็จะนำมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมได้สัมผัสได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับ นี่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่ผม ก็จะนำมารีวิวให้ ท่านได้ชมได้เห็นได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละพี่น้อง การตรงต่อเวลาก็ถือว่าสำคัญนะครับ เนี่ยคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า นะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ